สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในบทที่ 4 การบวกลบคูณหารระคนจำนวนนับ โดยวันนี้ครูจะมานำเสนอเรื่องการบวกลบคูณหารระคน แบบมีและไม่มีวงเล็บนะคะ มากกว่า 3 จำนวน เป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาศึกษาข้อตกลงเกี่ยวกับลำดับขั้นการคำนวณ ที่มากกว่า 1 ขั้นตอนที่เราได้เคยเรียนมานะคะ ขั้นที่ 1 เราคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ขั้นที่ 2 ถ้าในโจทย์มีคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่ 3 ถ้ามีบวกหรือลบคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะ การหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนที่ไม่มีวงเล็บ ให้หาผลลัพธ์ของการคูณหรือการหารก่อน กรณีที่การคูณการหารอยู่ติดกันนะคะ ให้หาผลลัพธ์จากซ้ายไปขวา จากนั้นจึงหาผลลัพธ์ของการบวกหรือการลบจากซ้ายไปขวา เช่นกันค่ะ ตอนนี้นักเรียนอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมคะ เราไปดูตัวอย่างเพื่อทบทวนกันเลยค่ะ นักเรียนดูข้อ 1 นะคะ เดี๋ยวครูจะคำนวณให้ดู ในที่นี้ครูจะคำนวณให้ดูโดยที่ไม่ได้แสดงวิธีทำนะคะ แต่เป็นการคำนวณเพื่อหาคำตอบนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างข้อ 1 3คูณ2หาร2บวก5ลำดับขั้นแรกคือนักเรียนต้องสำรวจโจทย์ของเราก่อนค่ะ ว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องทำก่อน จากที่ครูสำรวจแล้ว ปรากฏว่าวงเล็บก็ไม่มี มีแต่สิ่งที่เราตกลงร่วมกันว่าให้ทำคูณกับหารก่อนใช่ไหมคะ คูณอยู่นี่ หารอยู่นี่ค่ะ และถ้ามีคูณกับหารติดกันให้ทำจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ นั้นทำเลยกันนะคะ3คูณ2เท่ากับ6ใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายหารตรงนี้ก่อนนะคะ หาร2ก่อน ไม่ต้องใจร้อน แล้วก็บวก5ต่อไปขั้นที่2เราก็นำ6หารด้วย2ก็เท่ากับ3นะคะ แล้วเขียนบวก5ไว้ก่อน 3นำมาบวกกับ5ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ8นักเรียนก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่า8นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็นำไปตอบในโจทย์ของเรานะคะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ก็คือข้อ2นะคะครูขออนุญาตเคลียร์ก่อนค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ขั้นแรกทำเหมือนเดิมค่ะ สำรวจก่อนว่าโจทย์ของเรา มีตรงไหนบ้างที่เราควรจะทำก่อนครูพบแล้วค่ะ นี่คือวงเล็บ เรามีข้อตกลงร่วมกันว่าให้ทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเราทำเลยค่ะ4บวก6เท่ากับ10แล้วครูก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมเลยนะคะ คูณ20แล้วก็หาร5ค่ะ ต่อไปขั้นที่2เหลือแค่คูณกับหารแล้วใช่ไหมคะทำจากซ้ายไปขวาซ้ายของเราก็คือ10คูณ20 10คูณ20ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ200ใช่ไหมคะ หาร5ครูเขียนตามโจทย์เหมือนเดิมค่ะ ต่อไป200หาร5เราลองมาทวนที่ว่า200หาร5ลองตั้งหารสั้นดูนะคะ5หารหลักร้อยไม่ได้ กระจายค่าจาก200ให้หลัก10ก็เป็น20 10ใช่ไหมคะเราก็ นำ5ไปหาร20เลย ก็ได้5 4 20แล้วนำ5ไปหาร0ด้วยนะคะ ในหลักหน่วยก็ได้0คำตอบของเราก็คือ40ค่ะ เห็นไหมคะเราหาคำตอบมาโดยที่ครูไม่ได้แสดงวิธีทำนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าครูคิดหาคำตอบนะคะ ต่อมาเราไปดูข้อตัวอย่างข้อ3กันเลยค่ะ ข้อ3ขั้นตอนแรกเรา พิจารณาเหมือนเดิมค่ะ พิจารณาเหมือนเดิมโดยครูก็สำรวจว่ามีวงเล็บไหม ไม่มีวงเล็บใช่ไหมคะ มีแต่เครื่องหมายคูณกับหารที่เราต้องทำก่อนมีตรงไหนบ้างที่เป็นคูณกับหารก็นี่หาร แล้วตรงนี้ก็คูณ แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีคูณกับหารให้ทำจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราทำด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเขียนเลข6ตัวนี้ไว้เหมือนเดิมก่อน เรายังไม่คำนวณ ขั้นตอนที่1เลยค่ะ4หาร2ได้เท่ากับ2ครูเขียน2นะคะ เครื่องหมายบวกครูเขียนเหมือนเดิม เริ่มคำนวณขั้นที่2เลยค่ะ3คูณ3เป็นเท่าไหร่คะ9 9ลบครูเขียนเหมือนเดิม แล้วก็เขียนเลข4ตามโจทย์เขาเลยนะคะ ต่อไปขั้นที่2ครูก็มาสำรวจอีกว่ามีเครื่องหมายใดบ้าง ก็มีบวกกับลบนะคะทำตามข้อตกลงเลยค่ะ จากด้านซ้ายไปขวา ซ้ายของเราก็คือ6บวก2เป็น8และครูก็เขียนเลข9เหมือนเดิม ใจเย็นๆนะคะ ต่อไปขั้นที่ 3 เราก็นำ8บวก9เป็น 17 นะคะ และเขียนลบ4สุดท้ายแล้วค่ะจะได้คำตอบแล้วค่ะ17ลบ4เหลือ 13 ค่ะ เห็นไหมคะได้คำตอบมาโดยไม่ยากเลย ถ้าเราหัดสังเกตนะคะ นักเรียนไปดูนะคะว่าวันนี้เรามีภาระงานใดบ้าง ที่เราจะทำมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าครูให้นักเรียนทำงาน นักเรียนดูตัวอย่างค่ะ นักเรียนลอกโจทย์เลยนะคะ แล้วตอบลงไปโดยนักเรียน ไม่ต้องแสดงวิธีทำไปคำนวณในเศษกระดาษแล้วมาตอบเลยนะคะ มาดูภาระงานนะคะในวันนี้วันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโออีกครั้งนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ 2 ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ วันนี้ไม่ทำในหนังสือค่ะ 10 ข้อด้วยกัน โดยดูจากโจทย์ที่ครูกำหนดให้ ให้นักเรียนลอกโจทย์ และเติมคำตอบลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะทำเสร็จให้นักเรียนทบทวนและตรวจคำตอบแก้ไขให้ถูกต้อง ส่งในไลน์ห้องวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะเด็กๆ